เกือบจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตซะแล้วละค่ะหลังจากที่มีคนตั้งกระทู้เชิงดราม่าต่อว่านางเอกสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ที่ไม่พนมมือในขณะทำพิธีบวงสรวงละครเหมือนกับนักแสดงคนอื่นๆ ซึ่งก็มีทั้งคนที่เข้ามาแก้ต่างให้กับสาวปุ๊กลุก ในขณะที่บางส่วนก็ยังคงตำหนิแบบไม่หยุดหย่อน ร้อนถึงเจ้าตัวที่ต้องออกมาชี้แจงถึงกรณีนี้ว่าที่ไม่พนมมือนั้น เป็นเพราะว่าความเชื่อในเรื่องของศาสนา พร้อมกับยืนยันนะคะ ว่าอยู่ในกิริยาที่สำรวมตลอดการทำพิธีอย่างแน่นอนค่ะ
ก็จริงๆหนูว่าหลายๆคนบางคนเนาะยังไม่รู้ว่าหนูเป็นคริสเตียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซึ่งหนูว่าทุกอย่างมันเกิดความเข้าใจผิดกันได้อะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากที่มีคนไปแก้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจค่ะซึ่งจริงๆหนูบวงสรวงหนูก็จะคือคือเราก็จะอยู่ในการสำรวมอะค่ะซึ่งหนูก็เป็นแบบนี้มาทุกๆพิธีที่มีโอกาสได้บวงสรวงอะนะคะ
เข้าใจตรงกันนะคะ
นี่นะฮะปุ๊กลุกได้ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะคือเรื่องของความเชื่อของแต่ละศาสนาเนี่ยก็แตกต่างกันออกไป บางครั้งเนี่ยเราไม่ทราบถึงธรรมเนียมการปฏิบัติของเขาก็อย่าไปเพิ่งว่ากล่าวกันละกัน พักเรื่องดราม่าไว้หน่อยนะฮะให้กำลังใจดารานักแสดงโดยเฉพาะสาวปุ๊กลุกของเราด้วยนะครับ